นี่นะครับ เดี๋ยว
แซ่บ
ให้หลานกินซอยจุให้เบิ่งแม่นซอยจุบ่ อืมอืมนี่ครับ จิ้มน้ำจิ้ม เอาครับ กินให้เบิ่งนะ อ้วนนะเว้ย
โอ้แซ่บ
เนื้อผักบ่ เบิ่งนะครับเบิ่งเบิ่งพ่อกินน้ำครับเบิ่งพ่อผมกินน้ำนี่พ่อผม ยิงเขาข้าวเหนียวบ่พ่อ
เหนียวเราทำมากมาก
อืม กินน้ำบ่เป็นไหม ถ้ากินเป็นจะกินอยู่ ปวดโอ้ย แซ่บบ่พ่อ
ได้เลย
ใส่ได้บ่
มาหาม
แม่กินบ่
อ่ะโอ้
แม่กินบ่
เกิดมาแม่ยังบ่เคยเลย
ฮะ โอ้ย
โอ้ สุดยอดเลยตัวนี้
สุดยอดเลย กินน้ำข้าวบ่เป็นไหม
เอามาอย่างทำเอ้ยมึงอันย้อนหนีเปียงโดน
อื ม
เอาของอะไรของผม